พูดยังไงเตือนยังไงเขาก็ไม่ฟังหรอกครับ ไอ้เรื่องปุ๋ยคนละครึ่งนี่รัฐบาลนี้เขาไม่ฟังเสียงประชาชนหรอกครับ เราจะบ่นยังไงจะพูดยังไงก็ช่างเขาไม่ได้ยิน ก็บอกแล้วว่าปุ๋ยคนละครึ่งนะ ชาวไร่ชาวนาก็ลำบากแล้ว เขาจะไปเอาเงินที่ไหนมาสมทบรัฐบาล อย่างของผมมีนา6ไร่เนี่ย 6 5 30เนี่ยเอาผมจะเอาเงิน 3,000 มาจากไหนมาสมทบรัฐบาลจึงจะได้อีก 3,000 มาซื้อปุ๋ยเอา ถ้าผมมีเงิน 3,000 ผมไปซื้อปุ๋ยก็ได้ประมาณ3ถุงผมเอามาใส่ไม่ดีกว่าเหรอ แล้วคนที่เขาไม่มีเขาไม่มีจริงๆชาวนาน่ะ เขาจะไปเอาเงินที่ไหน สุดท้ายแล้วโครงการนี้มันเพื่อใครทำมาเพื่อใครเพื่อชาวนาหรือว่าเพื่อนายทุนกันแน่ รัฐบาลต้องถามตัวเองต้องตีโจทย์ให้แตกต้องถามชาวนาด้วยว่าเขาอยากได้ไหม แล้วไอ้โครงการไร่ละพันนะคุณไปยกเลิกทำไมมันเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้วมันให้เงินมา ชาวนาเกษตรกรนี่เขาก็จะได้จับจ่ายใช้สอยเขาเอาเงินสดนะมันใช้ง่ายจะไปซื้ออะไรก็ได้ ไม่ใช่ว่าไปซื้อได้แต่ปุ๋ยแต่ปุ๋ยแต่ปุ๋ยเขาอย่างอื่นเขาก็มีความจำเป็น ทำนาเนี่ยเอาลูกเขาต้องเรียนไหมเขาต้องให้เงินลูกเขาไหม ผมก็บอกแล้วว่าชาวนาทุกวันนี้ลำบากจะตายอยู่แล้วชาวนาไทยเนาะ คุณก็ยังไม่ฟังคุณก็ยังดันทุลังกันอีก จะให้บ่นให้ว่าอะไรยังไงคุณก็ไม่ได้ยิน ผมนี่คนจังหวัดขอนแก่นครับคนจังหวัดขอนแก่นอยู่อำเภอหนองเรือนี่ลำบากแฮงครับ เห็นใจด้วย แต่ว่าผมก็ไม่ถือว่าลำบากก็นะแต่ว่าคนอื่นที่เขาไม่มีเลยเขาจะมาจากไหนผมได้ยินเขาพูดแล้วได้ยินเขาบอกแล้วว่าเขาจะไปกู้กับนายทุน กู้มาแล้วเขาก็จะให้เสียดอกเสียอะไรเอาสมมุติ5สมทบ10ไร่ก็สมทบ 5,000 ใช่ไหมเขาก็จะเอาเงิน 5,000 ออกมา หรือว่าอะไรอย่างนี้เขาก็ต้องโดนหักไปอีกโดนล้านหรือว่าโดนอะไรหักไปอีก แล้วทีนี้มันดีหรือไงมันดีไหมล่ะ คุณก็ฟังหน่อยฟัง ชาวบ้านชาวช่องเขาพูดหน่อย อย่าดันทุลังเลย สมัยหน้าถ้าคุณไม่ฟังผมบอกเลยไม่ได้เกิดคุณไม่ได้เป็นอีกหรอกรัฐบาลผมจะบอกเลยผมแหละคนหนึ่งที่จะไม่เลือกพวกคุณ ฝากไว้ให้คิดด้วย